เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินคำว่า Emulator หรือว่า Emu กันมาบ้างใช่ไหมครับ มันก็คือการที่โปรแกรมนะครับจำลองเครื่องเกมเก่าๆ ให้เราเนี่ยเล่นบนอุปกรณ์ยุคปัจจุบันได้ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ มือถือ หรือแม้แต่เครื่องเกมรุ่นใหม่อย่าง Nintendo Switch และ Nintendo Switch ทู นั่นเองครับ แต่ปัญหาของ Emulator ทั่วไปเนี่ยคือเรื่องลิขสิทธิ์ครับที่มักจะเป็นประเด็นอยู่เสมอ ไหนจะปัญหาความเข้ากันได้ของภาพ เกม เสียง หรือบรรยากาศที่บางครั้งเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์เหมือนเล่นบนเครื่องจริงๆ ในสมัยก่อน ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้บริการอย่าง Nintendo Switch Online ของ Nintendo นะครับ โดยเฉพาะแพ็กเกจอย่าง Expansion Pack กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับแฟนเกม Nintendo ยุค classic ครับ สิ่งที่ทำให้ Nintendo Switch Online Expansion Pack แตกต่างออกไปนะครับ หรือคือการ Subscription Online เนี่ยก็คือแม้ระบบเนี่ยจะทำงานคล้ายกับ Emulator อยู่ไม่น้อยนะครับ แต่ Nintendo เนี่ยเลือกที่จะทำให้มันเป็นช่องทางอย่างเป็นทางการที่จะนำเกมเก่าๆในอดีตเนี่ยกลับมานะครับ เกมที่ทุกวันนี้หายากมากๆ ทั้งตลับแท้และเครื่องเล่นจริง มาปัดฝุ่นใหม่ใส่ระบบเสริม และทำให้เราเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายบน Nintendo Switch แบบถูกลิขสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเกมดังจาก Nintendo หกสิบสี่ หรือเกมพกพาระดับตำนานจาก Game Boy และ Game Boy Advance ทุกอย่างเนี่ยถูกจัดเก็บไว้อย่างเป็นระบบในบริการเดียว รวมถึง Sega Genesis ก็มีนะครับ ผมเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่ทำให้ประทับใจกับบริการนี้มากๆ อย่างหนึ่งคือการได้รู้จักกับเกม Golden Sun จาก Game Boy Advance ผ่าน Nintendo Switch Online Expansion Pack นี้เอง ซึ่งบอกตรงๆว่าตอนเด็กเนี่ยผมก็ไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้ แต่พอได้ลองจากระบบนี้เนี่ยก็ค้นพบว่ามันเป็นหนึ่งในเกม เจ อาร์ พี จี ที่ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งเนื้อเรื่อง gameplay ที่ก็ลึกกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่การต่อสู้แบบ Turn Based ปกติ แต่ยังมีการสะสมจินนะครับที่เหมือนกับโปเกมอนขนาดจิ๋ว ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกใช้โจมตีศัตรูโดยตรงได้ หรือเอามาเสริมค่าพลังโจมตีและป้องกันได้ ขึ้นอยู่กับชนิดของจินนั้นที่เรามีทำให้ผมรู้สึกว่า Nintendo Classics เนี่ยไม่ได้มีแค่เกมที่เรารู้จักอยู่แล้ว แต่ยังเป็นเหมือนการเปิดประตูสู่เกมดีๆ ที่เราไม่เคยได้สัมผัสในวัยเด็กด้วยนั่นเองครับ ลองคิดดูสิครับ แค่สมัครสมาชิก Nintendo Switch Online Expansion Pack แบบตัวใหญ่สุดนะ คุณก็สามารถเล่นเกมจาก Nintendo หกสิบสี่ Game Boy Game Boy Advance รวมถึงยุค classic บุกเบิกนะครับ อย่าง Famicom แล้วก็ Super Famicom ได้เลย ได้บนทันทีบนเครื่อง Nintendo Switch และ Nintendo Switch ทู ของคุณเอง ไม่ต้องลำบากนะครับ ตามหาของเก่า หรือว่าโหลด ROM นะครับ ติดตั้งให้ยุ่งยากนั่นเอง ทุกอย่างเนี่ยพร้อมให้คุณเริ่มเกมได้ทันที ถือเป็นการรวมคลังนะครับ Nintendo Classic ที่ใหญ่ที่สุดในยุคนี้เลยนั่นเอง รวมถึงล่าสุดนะครับ ผมก็ได้ลองเล่นกับภรรยานะครับ มันไม่ใช่แค่เล่นคนเดียวนะ มันยังมีโหมด two player นะครับ เกมไหนที่รองรับการเล่น สอง คนเนี่ย เราก็สามารถแบ่งจอยนะครับจากเครื่อง Nintendo Switch เล่นกันกับอีกคนหนึ่งได้เลยนั่นเอง เป็น Co-op Couch นะครับที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยตามหาได้ยากแล้วนั่นเอง ก็ถือเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่ Nintendo Switch ได้มอบให้นั่นเอง และมันก็ไม่ใช่เพียงการเอาเกมเก่านะครับมาวางไว้เฉยๆนะ Nintendo Switch Online Expansion Pack เนี่ยยังมาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ๆ ที่บางคนนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยไม่เคยมีโอกาสสัมผัส เช่นระบบเซฟทันทีที่ให้เราเนี่ยบันทึกเกมตรงไหนก็ได้ หรือจะมีฟีเจอร์ย้อนเวลานะครับเพื่อแก้จังหวะที่เรากระโดดพลาด หรือตีพลาดทำให้เราตายนั่นเอง หรือแม้แต่การเล่น online กับเพื่อนในเกม Nintendo Classic มันก็มีนะ ทั้งหมดนี้เนี่ยช่วยให้เกมเก่า จาก Nintendo หกสิบสี่
You can also play multiplayer games locally or online with up to four players.
และ Game Boy Advance มีชีวิตใหม่ ในรูปแบบที่เหมาะกับยุคปัจจุบันมากขึ้นครับ สำหรับผมนะครับ Nintendo Classic ใน Nintendo Switch Online Expansion Pack เปรียบเสมือนห้องสมุดเกมเก่าเคลื่อนที่นะครับ ที่ Nintendo เนี่ยค่อยๆ คัดสรรมาอย่างดีนั่นเองให้เราได้ลองเล่น ได้ย้อนวัย หรือย้อนวันเวลาอีกครั้งในอดีต พร้อมให้เราเนี่ยได้ค้นพบเกมดีๆ ที่อาจจะเคยหลุดลอดสายตาเราไปในตอนนั้น ทุกครั้งที่กดปุ่มเริ่มเกมเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเล่น แต่มันคือการเดินทางย้อนกลับไปสู่ความทรงจำย้อนเวลาได้นั่นเองครับ แล้วก็เป็นการสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยนั่นเอง พูดง่ายๆนะครับสำหรับใครนะครับที่มี Nintendo Switch และ Nintendo Switch ทู ก็ลองไปสมัครดูนะครับ Nintendo Switch Online Expansion Pack มันไม่ได้ขายแค่เกมเก่า แต่ว่าขายความทรงจำด้วย ขายบรรยากาศยุคทองของ Nintendo Classic และขายโอกาสให้เราเนี่ยได้สัมผัสมันอีกครั้ง ในรูปแบบที่ง่ายและก็สมบูรณ์ที่สุดที่เคยมีมาสำหรับผมนะครับนี่คือหนึ่งในบริการของ Nintendo ที่ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะซื้อเหมือนกัน หรือ Subscription นั่นเอง แต่มันก็คุ้มค่าแล้วก็มีเสน่ห์มากที่สุดในยุคปัจจุบันเลยครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงลองมาแชร์กันนะครับ เล่นเกมให้สนุกครับ
Come to a point where you can't go any further. You can jump, jump, jump till the cows come home. You will not get up there. That's when you either shut the game off or